แม่งตัวแก้สายไหวพริบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เอาเรื่องจัดนะครับผมทุกคนตอนนี้บาวล็อกสู้ไม่ได้
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Ultra หกสิบห้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะแล้วในวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านไทจิแห่ง collabo Digimon Adventure ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ที่มีน้องทางบ้านขอให้ผมรีวิวกันมามากที่สุดเลยนะครับผมทุกคนในวันนี้นะเดี๋ยวเราไปรอดูเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้มีความสามารถอะไรแล้วมีสไตล์ในการเล่นเป็นแบบไหนนะครับผมทุกคนทำไมมันถึงเป็น Ranger ที่มีคนคาดหวังให้เก่งมากที่สุดใน collabo รอบนี้นะความสามารถแรกของ Ranger ตัวนี้เป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่สี่วิเพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตก็คือ Ranger ตัวนี้เนี่ยจะสามารถ heal รัวๆแล้วก็สร้าง buff โล่แล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยนะได้เลือดเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเป็นความสามารถเชิง buff ที่ค่อนข้างอึดมากนะแล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันนะครับผมทุกคนเป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูสี่วินะครับผมทุกคนแล้วก็สร้างความเสียหายถึง สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักอีกสี่วิด้วยนะครับผมทุกคนแล้วความสามารถต่อไปที่เป็นทีเด็ดของ Ranger ตัวนี้ก็คือชะงักเมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายไหวพริบนะถ้าเราเรียก Ranger ตัวนี้ออกมามีโอกาสที่จะทำให้ Ranger สายไหวพริบทั้งทีมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน stun นะครับผมทุกคนแล้วทุกทีมเนี่ยส่วนมากจะมี Ranger สายไหวพริบประมาณ สองถึงสาม ตัวผมบอกเลยนะว่า Ranger ตัวนี้สามารถช่วยทีมได้เยอะมากจริงๆนะเดี๋ยวผมขอทำการสลับมันเป็นร่าง hyper ก่อนเลยละกันเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการเอามันไป test แบบโชว์โหดโชว์ฟอร์มเทพโชว์ฟอร์มเก่าเลยละกันคือผมได้ทำการเตรียม Ranger ที่จะเอาไป หนึ่ง วี หนึ่ง และก็ สอง วี หนึ่ง สาม วี หนึ่ง กับมันไว้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคลิปนี้ผมบอกเลยมันจะช่วยตอบคำถามให้กับทางบ้านได้เยอะเลยนะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเก่งมันเจ๋งจริงหรือเปล่าแล้วส่วนความสามารถร่างเก้าดาวของ Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนผมจะแนะนำเป็นความสามารถที่เป็น meta ที่สุดในวงการเกม LINE Rangers ตอนนี้ก็คือหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวห้าวินะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรอชมเลยละกันนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอขอบคุณทางด้านคุณนนท์อีกครั้งนะครับผมทุกคนที่ได้ทำการปั้น Ranger ตัวนี้แล้วก็ส่ง ไอ ดี มาให้ทางด้านช่องKORNSUSของเรารีวิวโอเคครับแล้วด่านแรกที่ผมจะเอาไปรีวิวก็เป็นทางด้านด่าน สี่ร้ หก รอดูเลยละกันนะว่าสไตล์การเล่นของ Ranger ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหน skill จะลึกหรือเปล่าแล้วมันจะอึดไหมอ่ะคือคลิปนี้มันจะช่วยตอบคำถามให้กับทางบ้านได้ทั้งหมดผมจะทำการ test ทั้งสนามซ้อมแล้วก็สนามจริงเลยนะครับผมทุกคนอาจทางบ้านก็น่าจะสังเกตเห็นนะเมื่อกี้นี้ตอนที่ผมปล่อยออกมาตัวแรกๆเนี่ย Ranger ฝั่งตรงข้ามมันโดน stun เป็นรูปสายฟ้ากับหกเหลี่ยมนะครับผมทุกคนคือมันเป็นความสามารถในการหยุด Ranger สายไหวพริบของ Ranger ตัวนี้เองอ่า skill มันประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับการ test ในด่าน สี่ร้อยหก แต่ว่าด่านต่อไปที่ผมจะเอาไป test เนี่ยนะมันเป็นด่านที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ถึงระยะโจมตีของ Ranger ตัวนี้แบบชัดๆเลยนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านด่าน สี่ร้อยสิบสอง นะเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่า skill ของ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันจะกว้างมันจะลึกขนาดไหนแล้วมันจะติดดีหรือเปล่า โอเคผมจะตั้งใจดูทุกคนพยายามสังเกตแมงวันไก่บอสหัวโตนะผมทุกคนในตอนนี้ถ้าถามว่า skill มันลึกมากไหม โอ้โห รู้เรื่อง ถ้าถามว่าลึกไหมผมต้องตอบตามตรงเลยว่าลึกพอสมควรนะครับผมทุกคน คือมันเป็น Ranger สายพลังที่จ่าย skill ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะเพราะว่าผมรีวิว Ranger สายพลังมาเยอะส่วนมาก skill จะแคบมากเลยโอเคสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้สามารถเคลียร์ด่านนี้ได้แบบง่ายๆนะแต่ว่าด่านต่อไป ผมว่าไม่น่ามี Ranger ตัวไหนได้กินหมูแน่นอนนะครับผมทุกคนเพราะว่าด่านต่อไปเนี่ยเป็นด่านที่ผมชอบใช้เช็คความอึดของ Ranger นะด่าน สี่ร้อยยี่สิบสอง นะถ้า Ranger ตัวไหนที่มันไม่อึดเนี่ยจะโดนบอสด่านนี้สาบให้กลายเป็นตัวเล็กแล้วก็ยิงไล่มาตั้งแต่กลาง map กลับไปที่หน้า map เลยนะครับผมทุกคนแต่ถ้าเป็น Ranger เก่งๆก็จะต่อกรกับบอสด่านนี้ได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่อ่ะรอดูละกัน โอ้โห skill แม่งลึกว่ะ หรือผมคิดไปเองว่าทางบ้าน เพราะว่า skill มันลึกอยู่นะ โอ้โหชัดเจนเลย skill แม่งโคตรลึกประมาณครึ่งเอเคอร์ได้นะครับผมทุกคนสำหรับทางด้าน skill ของ Ranger ตัวนี้แล้วเท่าที่ผมมองผมไม่รู้จะติอะไรมันเลยนะแต่ว่า Ranger ตัวนี้จะแข็งแกร่งที่สุดต่อเมื่อเราเนี่ย up ขึ้นเป็นร่างเก้าดาว max นะครับผมทุกคนคือหลายคนน่ะคงเคยเล่น Ranger พวกเอเลนพวกลูเดียสพวกฟิตอะไรพวกนี้นะครับผมทุกคนที่มันปั้นเพียงแค่ร่างแปดดาว hyper มันก็เก่งแล้วแต่ว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยเขาทำออกแบบมาให้เราเนี่ยไปรีความสามารถเก้าดาวให้ได้หยุดการสร้าง Ranger ห้าวิมากกว่านะครับผมทุกคนโอเค จบการ test ที่สนามซ้อมไว้เพียงเท่านี้ละกันเพราะว่าเกมต่อไปเนี่ยผมบอกตามตรงเลยตึงมือแน่นอน ผมได้ทำการเตรียม Ranger เอาไว้แล้วใน ไอ ดี หลักของผมผมทำการเอาเอเลนสเยเกอร์ใส่เกียร์เซตนี้ ไปเพื่อทำการ test กับมัน คือผมว่ามันสู้ต่อให้เจอกับเอเลนเป็นธาตุที่มันชนะทางนี้ก็น่าจะสู้ยากนะ เพราะว่า Ranger ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เก่งสุดตอนร่างเก้าดาวแล้วมาเจอกับเอเลนที่แค่ร่างแปดดาว hyper มันก็เก่งแล้ว ผมว่าเกมนี้น่าจะสู้ยากเลย แต่ก่อนที่ผมจะกดไปนะครับผมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คก็คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน เปิดให้บริการนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกัน แล้วทางบ้านคิดว่าใครจะชนะในเกมนี้นะ ส่วนตัวคือผมว่าเอเลนยังไงก็พาสีดีกว่านะ ถ้าเกิดเป็นร่างแปดดาว hyper ชนกันนะครับผมทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นร่างเก้าดาว ผมว่า Ranger ตัวนี้น่าจะชนะนะ แต่ถ้าแปดดาว hyper ยังไงเอเลนก็น่าจะกินนะ เพราะว่าเอเลนเนี่ยมันมีความสามารถในการหยุดการสร้าง Ranger ห้าวินะครับผมทุกคนแล้วตอนนี้เอเลนอุ้ยกระโดดหลุดมาแล้วอู้กระโดดหลุดออกมาสองตัวสามตัวอู้มึงโกงเกินเอเลนเพื่อน นี่กูมารีวิวตัวใหม่ เบามือตัวใหม่หน่อยตัวใหม่จะเกิด โอเค คือในตอนนี้เนี่ยมันพ่นไฟใส่เอเลนเว้ยแต่เอเลนเอเลนก็โดนแค่ stun น่ะแล้วมันก็กระโดดใหม่นะผมเอ้า โอเคแปดดาว hyper ยอมไปก่อนร่างเก้าดาวเดี๋ยวค่อยแก้กันใหม่นะครับผมทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดร่างเก้าดาวเนี่ยมันมีหยุดห้าวิไงแล้วพอหยุดห้าวิชนกันเมื่อไหร่ปุ๊บ Ranger ตัวไหนเรียกไม่ออกก่อนก็โดนเลยนะอ่ะโอเคผมเนี่ย ขอทำการเอา Ranger สายไหวพริบ ใส่เข้าไปเพื่อจะไปดวลกับมันแบบ ห้า วี หนึ่ง นะครับผมทุกคนในเกมนี้โอเคผมได้ทำการ draft แล้วแต่ผมไม่รู้ผมใส่เกียร์หรือยังนะโอ้โหสภาพโอเค ผมเอา Ranger ธาตุแสงมืดทั้งห้าตัวนี้ไปเพราะว่าผมเนี่ยจะทำการทดสอบความสามารถ hyper ของ Ranger ตัวนี้ที่เวลาปล่อยออกไปปุ๊บมันจะหยุดการเออมันจะทำให้ Ranger สายไหวพริบเนี่ย stun ปั๊บรอดูว่ามันจะติดดีขนาดไหนนะครับผมทุกคนเลยจะนับเป็นครั้งครั้งเลยละกันนะผมจะปล่อยสิบตัวนะอ่ะตอนนี้เราปล่อยไปตัวแรกนะผมทุกคนอ่ะตัวสองติดโอเคเดี๋ยวรอดูละกันตัวสามอ่ะตัวสาม โอ้ตัวสามติดเหมือนเหมือนติดดีนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้ โอ้โหชัดเจนชัดเจนติดดีมากนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้าน skill นี้ หู ผมว่ามันเป็นตัวแก้สายไหวพริบว่ะอันนี้พูดกันตามตรงเลยว่ะผมมีความรู้สึกว่า skill มันติดดีมากๆยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการเอามันไป test กับสายไหวพริบตัวเทพสักหน่อยละกันนะครับผมทุกคนตัวนี้ เป็นตัวที่ผมบอกตามตรงถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งกับมันนี่ลำบากมากนะ อ่ะ ก็คือผมเนี่ยได้ทำการเตรียม Ranger ตัวบาวล็อกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับความสามารถเรียกเบิ้ล คือบาวล็อกเนี่ยมันเก่งมากจริงผมยอมรับเลย แต่ถ้ามันถูกใบขึ้นมาล่ะ ผมผมก็คิดถึงผลลัพธ์ไม่ออกเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมทุกคนการดวลในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถต่อไปกับทางบ้านได้นะครับผมทุกคนไป รอดู Ranger ตัวนี้ปะทะกับบาวล็อก บาวล็อกออกมาสามตัว โยก ปล่อย อู้โดนความสามารถใบนะผมทุกโอ้โหใบดีอ่ะติดดีมากเลยอ่ะ โอเค ดูดิ แบบปล่อยห้าติดสามอะไรงี้เลยปะปล่อยห้าติดสี่ปะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมทุกคน โอ้โห ดูทรง แม่งตัวแก้สายไหวพริบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เอาเรื่องจัดนะครับผมทุกคนตอนนี้บาวล็อกสู้ไม่ได้เพราะว่าบาวล็อกไม่ได้จ่าย skill นะ มันเป็น Ranger เชิง skill นะครับผมทุกคนแล้วถ้าเกิดโดน Ranger ตัวนี้ใบแบบไม่ได้จ่าย skill เลยบาวล็อกก็กลายเป็นแค่ตัวกิ๊กก๊อกตัวหนึ่งแล้วในเกมนี้มันโดนโอ้โหมันโดนไดโนเสาร์กัดรัวๆเลยนะครับผมทุกคนบาวล็อกกำลังจะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ในโหมดหนึ่งวีหนึ่งเนี่ยนะผมเหลือจะเชื่อว่าทางบ้าน แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เอาเรื่อง เฮ้ยบาวล็อกผมใส่เกียร์โหดมากเลยนะ โอเค วิ Ranger ตัวนี้มันมีของว่ะ คือผมเอาไป test กับเอคือมันเป็น Ranger ที่เกิดมาเพื่อแก้ไหวพริบเว้ยเอาเราไปเจอกับสายพลังเราเอาไปเจอกับตัวอื่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแสดงผลหรอกแต่พอเวลามันมาเจอสายไหวพริบแบบหนึ่งวีหนึ่งแบบหมัดต่อหมัดเนี่ยโอ้โหมันกินเรียบเลยว่ะโอเคก็สำหรับทางด้านฟอร์มของ Ranger ตัวนี้นะผมเห็นจากเกมที่มันดวลหนึ่งหนึ่งกับบาวล็อกและชัดเจนเลยนะครับผมทุกคนผมขอให้คะแนน Ranger ตัวนี้ไว้ที่เก้าเต็มสิบก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดผมปั้นมันขึ้นเป็นร่างเก้าดาวเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดมีใครปั้นแล้วส่งมาให้ผมรีวิวเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมรีวิวให้คะแนนมันอีกรอบนะผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ